ดวงรายสัปดาห์คนเกิดวันเสาร์ตั้งแต่วันที่ เก้า ถึง สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ มาดูกันว่าวันเสาร์อาทิตย์นี้จะเป็นยังไงบ้าง เจ้าชะตาฮึบ เน่วันเสาร์ก็มีเกณฑ์เดินทางไปไหนอีกแล้วคะเนี่ย ชาววันเสาร์จะไปไหนคะ โอ้มีความเครียดมีความกุ้มใจนะ การเดินทางนี้รู้สึกมีความไม่สบายใจนะคะ โอ้ไปเจอผู้หญิงคนหนึ่งหรือเปล่าคะ หืมรู้สึกว่าจะไปเจอผู้หญิงคนหนึ่งนะ แล้วยังไงต่อคะ บางท่านก็มีเกณฑ์จะไปมู นะคะ ไปมูบางท่านอาจจะมีเกณฑ์ไปงานขาวดำ นะโอ้ เป็นซะอย่างนั้น มีความห่วง ไพ่ใบสรุปฮึบ อาหา มีไพ่เกี่ยวกับครอบครัว การเงิน อืม การงานของชาววันเสาร์อาทิตย์นี้นะ จะมีความอารมณ์ค่อนข้างที่จะดุดันนะชาววันเสาร์อาทิตย์นี้นะคะ มีอารมณ์ดุดันในเรื่องของหน้าที่การงานเอาจริงเอาจังนะคะ มีงานเยอะงานมีปัญหาเยอะทำงานหนึ่งก็ห่วงอีกงานหนึ่งนะคะ งานเก่ายังไม่เสร็จงานใหม่มาอีกแล้ว อาทิตย์นี้ชาววันเสาร์ต้องอาจจะต้องใช้คำพูดค่อนข้างเยอะ นะคะ อาจจะมีการใช้คำพูดค่อนข้างเยอะนะ เอ่อพูดดีๆนะคะ ถ้าพูดไม่ดีนี่เดี๋ยวจะเกิดอาการที่แบบว่า ตั้งดาบใส่กันได้เลยนะคะนะ พูดดีๆนะ นะคำพูดดีก็จะดีนะ การงานบางท่านอาจจะมีเกณฑ์เริ่มต้นงานใหม่ๆนะคะ งานใหม่ๆอาจจะต้องศึกษาค่อนข้างเยอะปัญหาค่อนข้างแยะนิดนึงนะคะ การเงิน การเงินของชาววันเสาร์ ช่วงอาทิตย์นี้เนี่ยรู้สึกว่าชาววันเสาร์เก็บเงินอีกแล้วนะคะ เก็บเงินน่าดูเลยนะคะ อืม วันเสาร์เก็บเงินน่าดูเลย มีความห่วงในเรื่องของการเงิน บางท่านอาจจะมีค่าใช้จ่ายในเรื่องของครอบครัว หรือคนในครอบครัว เรื่องของบ้าน เรื่องของผู้หญิงคนหนึ่ง และชาววันเสาร์บางท่านมือลั่นนะคะนะไถฟีดเพลินนะคะ เอฟกระจายเลยในเรื่องของเสื้อผ้าหน้าผมนะคะนะเครื่องแต่งกายเครื่องประดับ แล้วก็ในเรื่องของ งานเลี้ยงนะคะ บางท่านอาจจะงานเลี้ยงกินดื่มในค่อนข้างเยอะนิดหนึ่งนะคะ ช่วงอาทิตย์นี้นะ เอ่อ เหมือนจะมีค่าใช้จ่ายในเรื่องรถเดินทางอะไรไปที่ไหนให้ระวังตรวจตรารถ รถลาอะไรให้ดีนะคะ มีเกณฑ์รถอาจจะเสียได้นะคะ อาจจะมีค่าใช้จ่ายในเรื่องของเรื่องรถได้นะคะ ชาววันเสาร์นะ งานเงินความรัก ความรักช่วงนี้เนี่ย คนรักก็รู้สึกว่า เยอะเรื่องจังเลยนะคะ เยอะเรื่องมากเลย มีการส่องนะคะ อาจจะโดนส่อง คนรักส่อง หรือเราอาจจะส่องคนรักได้นะคะ หรือช่วงนี้คนรักของชาววันเสาร์เนี่ยจะมูเป็นพิเศษเลยนะคะ จะกลายเป็นสายมูจ๋าเลยนะ อาทิตย์นี้นะ โอ้อะไรก็แบบ อือหือ สายมูมาเต็มเลยนะคะ <laughs> นะ ความรักอาทิตย์นี้น่าจะเป็นอย่างนี้ สำหรับคนที่มีคู่แล้วเนี่ย อืม คู่ของคุณเนี่ย ช่วงนี้จะจะเน้นมูมากๆเลย นะ แล้วก็ค่อนข้างจะเยอะเรื่องนิดนึงนะคะสำหรับคนโสดวันเสาร์อาทิตย์นี้เนี่ย เอ่อ จะรู้สึกลุกขึ้นมาแต่งเนื้อแต่งตัวอยากแต่งเนื้อแต่งตัวนะคะ นะ หรือมีเกณฑ์อาจจะมีนัดกับใครคนหนึ่ง อาจจะเดินทางไปหาใครคนหนึ่งนะคะ มีความคิดว่าจะไปดีไม่ไปดี ไปก็ห่วง เอ๊ะจะโดนหลอกหรือเปล่า เอ๊ะอะนะคะนะ มีเกณฑ์ว่าจะมีอาการแบบนี้นะ ชาววันเสาร์นะ ในบางท่านมีเกณฑ์อาจจะต้องไปงานขาวดำ มีเดินทางไปมูนะคะ ชาววันเสาร์อาทิตย์นี้นะไปมู ไปเจอผู้หญิงคนหนึ่งนะ โอ้ ชาววันเสาร์อาทิตย์นี้นี่มูมากเลยนะ หรือกำลังจะเดินทางไปงานเลี้ยงนะคะ เอ่อ คนโสด คนโสดอาทิตย์นี้เนี่ย หมอจุนบอกไปเลยเนาะ มีเกณฑ์เจอเดินทางไปเจอกับใครคนหนึ่งเนาะ เขาก็น่าจะระวังนะว่าเขามีครอบครัวไหม เขาน่าจะมีครอบครัวนะ ในบางท่านอาจจะเดินทางไปหาครอบครัวก็ได้ คนโสดมีสองกรณีนะคะ หมอจุนขอดูเป็นกรณีแบบนี้นะคะ นะ เอ่อ กรณีแรกคือ อาจจะเจอกับ คนรักที่ เขาจะมาทางสายมูมากๆเลย กับสองจะเจอคนที่มีครอบครัวแล้ว นะคะ มีสองกรณีนะ มีสองกรณีนะคะ จะพูดจะจาอะไรก็ต้องระวังนิดนึงนะวันศุกร์เอาวันเสาร์นะ เอ่อ ความรักสุขภาพ สุขภาพให้ระวังในเรื่องของ การนอนไม่ค่อยหลับ หรือหลับหลับตื่นตื่นตื่นมากลางดึกแล้วนอนต่อไม่ได้ แล้วก็ใครที่เดินทางไกล นะคะ ไปที่ไหนให้ระวังคำพูดคำจานะ หรือมีเสียงอะไรทักกลางค่ำกลางคืนอย่าไปทักตอบนะคะ เพราะว่ามีเกณฑ์ว่าอาจจะมี อ่า มีวิญญาณติดตามมาได้นะ เวลาไปที่ไหนเดินทางกลางคืนต้องระวังนิดนึงนะคะ นะ อืม แล้วก็ระวังปวดแข้งปวดขา ปวดแขนมึนหัวนะคะ ชาววันเสาร์นะ อืม นอนไม่ค่อยพอ นะคะ โชคลาภ โชคลาภ อืม ยังไม่เด่นนะคะ เอ่อ สื่อนำโชคได้แก่ เลขจากการเป็นการตายนะคะ ความเป็นความตายก็คือว่า เอ่อ ไปเจอเรื่องของ ไปงานขาวดำอะไรเลขฝาโลง เลขอายุผู้เสียชีวิตอะไรอย่างนี้ให้โชค เลขจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้โชคนะ เลขหน้าไพ่หมอจูนมีหนึ่งสามเก้า หนึ่งศูนย์สี่ นะคะ สีนำโชคได้แก่สีแดง สีขาว และสีเหลืองนะคะ ชาววันเสาร์